กำลังจะเดินทางต่อไปยัง อุโมงค์วัดพระแก้ว
ยังไม่เห็นอยากเห็นไงอุโมงค์วัดพระแก้วที่เขาว่ากันแต่ว่ามันมารถไฟฟ้าไม่ได้อะก็เลยสงสัยมีคนบอกว่ามันมาได้แล้วนะอะไรเงี้ยแสดงว่ามันเป็นลงที่สนามชัยแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีกที
น่าจะยังทำไม่เสร็จ
สวยอะพระบรมมหาราชวังสวยมากเลย
อืม
แต่ก็ร้อนมาก ชอบนักท่องเที่ยวอะไม่ไม่ถอยเลยสู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอย ทุกคน
มาด้วยความสุข เข้ามาเที่ยวด้วยความสุข <laughs> ชุดแดงนั้นแต่ชุดแดงนั้นแบบจริงๆนะ
โอ้
แล้วปิดหน้าปิดตาก็จะรู้อะไรไหม
สวยนะนั่นนะเขาถ่ายอ่ะมุมนั้นนะ
ออกมาจากรั้วพระราชวังแล้วเราก็จะมองเห็น ทางลงอุโมงค์ซึ่งเป็นบันไดเลื่อนลงได้สะดวกสะดวกค่ะ
ทางลงอุโมงค์ อันนี้อุโมงค์มหาราช
ตรงนี้เป็นอุโมงค์มหาราช นี่เป็นหนึ่งเลยนะเปิด แปดโมงถึงหกโมงเย็นแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วเราลงไปดูอะไรนะ
ไม่รู้ก็ลองลงไปดูก่อน
มันจะมีบันไดทางลงด้วยเนาะ
พวกเราก็ไม่เคยมานะคะ นี่เป็นการมาครั้งแรก ทางลงตรงนี้ก็คือเป็น ทางข้ามถนน คือลอดใต้ถนนแล้วก็ไปขึ้นท่าช้างและก็ท่ามหาราชนะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่สามารถข้ามถนนไปขึ้นที่ท่าช้าง แล้วก็ท่ามหาราชได้นะคะ โดยที่ไม่ร้อนเพราะว่าข้างล่างเนี่ยติดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ
เข้ามาแล้วก็อุ้ยเย็นสบายดีจัง
มีเก้าอี้ให้นั่งพัก แล้วก็ตามฝาผนังเนี่ยก็จะมีภาพสมัยก่อนของสถานที่แถวนี้นะคะ
เดินไปไหนอะ
ถ้า ท่ามหาราชกับท่าช้างนิดเดียวเองเดี๋ยวก็ถึงละ
เพื่ออะไรเพื่อไป
ข้ามถนนไง
ขอเป็นทางข้ามถนน ตอนแรกยังนึกว่ามันผ่าน
มันมีอีกมุมหนึ่งทางนู้นไง ที่เราไม่ได้ลงอ่ะมันน่าจะเป็นคนละมุมกันหรือเปล่า
เหรอ
ที่ทางนู้น
อันนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นทางลอดข้ามถนนเท่านั้นเอง เราก็เลยไม่ได้ไปจนสุดทางเนาะ เพราะว่าเราต้องการไปดูอุโมงค์หน้าพระลานที่เขาโชว์กันว่าสวยๆนะคะ
สวยอะ
ลองไปทางนู้นไหม
นี่ก็คืออุโมงค์หน้าพระลาน ด้านนี้เป็นวัดพระแก้วนะ อุโมงค์หน้าพระลานที่จะลงไป เนี่ยไปชม ที่เขาสร้างใหม่ เป็นประตูที่สาม เวลาเปิดก็คือแปดโมงถึงหกโมงเย็น ตรงนี้เป็นทางบันไดเลื่อนลงก็เลย สบายลง
อุโมงค์นี้ก็จะสามารถที่จะไปโผล่ขึ้นที่สนามหลวงแล้วก็กรมศิลปากรได้ด้วยนะคะ พอลงมาถึงตรงนี้เราก็จะตื่นตาตื่นใจนิดนึงนะคะ แม้แต่ฝาผนังเนี่ย ก็เป็นหินอ่อนสวยๆนะคะ กระเบื้องปูพื้นนี่ก็มีลายโดดเด่นสวยงามนะคะ เป็นพื้นที่กว้างแล้วก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนได้ด้วยนะคะ มีภาพติดฝาผนังนะคะ เป็นภาพเรื่องราวของกรุงเทพมหานครนี่ค่ะ ภาพนี้สวยมากเลยเนาะ
ตรงนี้สวย มีที่ให้นั่งพักผ่อน
ตรงนี้สามารถรองรับจำนวนคนไม่ต่ำกว่า
เย็นสบาย
ห้าร้อย คนนะคะ เป็นพื้นที่กว้างมากๆเลย ที่สำคัญก็คือมีห้องน้ำเยอะมาก ห้องน้ำสวยด้วยค่ะ สวยสะอาดมากๆเลย ตามไปดูกันนะคะ อันนี้ถ้าจะรองรับคนได้เยอะๆนะ จำนวนห้องน้ำนี่ต้องมีเยอะแบบนี้ค่ะอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่เดินเที่ยวบนวัดพระแก้วร้อนๆแล้วเหนื่อยๆนะคะ มีที่ให้นั่งพักเย็นๆ แล้วก็ยังมีห้องน้ำรองรับแบบนี้ ถือว่าดีค่ะ
คนที่เดินวัดพระแก้วเที่ยวเหนื่อยๆแล้วลงมาตรงนี้มาพักผ่อนก่อนได้ แล้วก็มันจะมีทางออก ไปกรมศิลปากรไปตึกถาวรวัตถุอะไรเนี่ยไม่รู้ออกไปยังไงแต่ว่า ถ้าเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะดีกว่าเดินบนถนนข้างบนเพราะข้างบนมันร้อนมากไปเรากลับกันเถอะ
เราจะออกไปทางกรมศิลปากรนะคะ เพราะว่าเราจอดรถไว้ฝั่งท่ามหาราช วันนี้ก็ได้มาเห็นกับตาแล้วนะคะ ว่าอุโมงค์หน้าพระลานนั้นมีความสวยงามแค่ไหน มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญก็คือห้องน้ำค่ะ ชอบมากๆเลย ห้องน้ำเยอะมาก มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อน แล้วก็ติดแอร์เย็นฉ่ำให้ด้วยนะคะ ขึ้นมาเจอตึกแดงของกรมศิลปากรนะคะ สวยมากๆเลยตึกนี้
เอ้าเดินไม่เหมือนเดินไม่ไกลเลยเนาะ จริงๆมันอยู่ตรงนู้นแหละ จริงๆอยู่ตรงไหนอะที่เราลงอะนู่น แต่เดินมาถึงนี่ไม่ไกลเลยอะดูเหมือนไม่ไกล แต่ถ้าเดินข้างบนอะมันดูไกลมากเลยนะ
ก็ข้ามถนนเฉย
นี่คือตึกแดงของกรมศิลปากรนะคะ เป็นตึกที่เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของกรมศิลปากรสวยงามมากๆเลยค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาเที่ยวแถวนี้ก็มาชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมของบ้านเมืองเราเนาะ
ๆสะพานพระรามแปด
โอ้สะพานพระรามแปดเหรอ โอ้สวย มองเห็นด้วยเหรอไกลๆ ตอนนี้มันอากาศเย็นสบายๆเนาะสี่ห้าโมงอะ แต่ว่าที่วัดที่พระบรมมหาราชวังก็ปิดแล้วไงเราก็ออกมาแล้ว